สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Mitsubishi TRITON MIVEC นะครับ ปี 2019 นะครับ รถสวยมากนะครับ เป็น Mitsubishi MIVEC นี่เลยนะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD กับร้าน OBD SHOP นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น TS9 Navigator นะครับ นำทางนะครับ เพื่อติดตั้งดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถนะครับ อันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ Mitsubishi TRITON MIVEC ปี 2019 นะครับพอร์ต OBD นะครับของรถรุ่นนี้นะครับ จะอยู่บริเวณ เหนือแป้นคันเร่งตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย เราก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เก็บสาย เข้าด้านข้างประตูนะครับ ไปหาตัวเกจด้านบนได้เลย ลูกค้าเลือกวางไว้ ติดที่คอนโซลนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับว่า OBD ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ Mitsubishi TRITON รถลูกค้าสวยมากนะครับ รถปี 2019 นะครับ เนี่ยครับหน้าจอนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูค่าต่างๆได้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ดูค่ารวมได้นะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นี่ครับ ดูค่าหม้อน้ำ แรงดันแบตเตอรี่ความเร็วนาฬิกาได้นะครับสำหรับหน้าจอนี้ นะครับก็หน้าจอนี้ หน้าจอคมชัดสวยงามนะครับ ตัว TS9 ตัวนี้รับประกันการใช้งานให้ 3 ปีเต็ม นะครับ มีปัญหาการใช้งานเราเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ สำหรับตัวนี้ Mitsubishi นะครับ Triton MIVEC สามารถที่จะดูวัดค่าดูเทอร์โบได้นะครับ ดูกันนี่คือหน่วยเป็น หน่วยเป็นบาร์ครับ อันนี้สังเกตนะครับ รถจะ 0.6 บาร์นะครับ เดี๋ยวมาดูหน่วยเป็นปอนด์ก็สามารถวัดได้เช่นกัน นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะหาหน่วยเป็นปอนด์ให้ดู ก็คือหน่วยจะเป็น PSI นะครับ สามารถบอกทิศบอกวัดรอบบอกอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ บอก อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงอากาศ อันนี้คือเทอร์โบหน่วยเป็นบาร์นะครับ ที่เมื่อกี้นะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่หน้าจอนี้สามารถเลือกมาวางได้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหน่วยเป็นปอนด์ โทษทีครับ หน่วยเป็นปอนด์ก็จะ หน่วยเป็น PSI คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ 0.5 เดี๋ยวลองเหยียบดูนะครับ นะครับ มันจะบอกเลยนะครับ 7 ปอนด์นะครับ 3 ปอนด์กว่า ก็ตามคันเท้าที่เทอร์โบทำงานนะครับ นะครับ สามารถดูได้นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ เมนูการใช้งานนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เป็นเมนูภาษาไทย นะครับ สามารถที่จะติดตั้งเรียกว่าที่ติดตั้งนะครับ เรียกว่าที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตั้งเตือนความเร็วนะครับ ได้ตั้งเตือนภูมิน้ำได้นะครับ ตั้งเตือนวัดรอบเครื่องยนต์ได้นะครับ ตั้งเตือนแรงดันแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีนะครับ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ OBD ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับสวยๆเลยนะครับ สำหรับ OBD รุ่น TS9 Navigator นะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับมาขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียเงินแค่ค่าสินค้าพอนะครับ เราติดตั้งให้ฟรีนะครับ เป็นบริการของทางร้านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เลย ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถมาจาก บ้านนะครับ เพื่อมาติดตั้ง OBD Smart Gauge รุ่น TS9 ในรถ Mitsubishi TRITON MIVEC 2019 คันนี้นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ ท่านใดสนใจ ติดตั้งหรือสั่งซื้อนะครับ ทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ